สวัสดีครับเชิญชมและเชิญรับฟังอีกหนึ่งบทงานเพลงนะครับชื่อเพลงเบื่อคนในไลน์เพิ่งแต่งเสร็จสดๆร้อนๆนะครับเชิญชมและเชิญรับฟัง เสียงไลน์ดังขึ้นตีหนึ่งพอดี พี่คว้ามือถือทันที อยากรู้เป็นไลน์ของใคร พี่ได้เปิดอ่าน ข้อความที่อยู่ภายใน ผ่านแชททางไลน์ ก็ได้รู้ว่า คนดี ส่งมาทำไมทำไมรักกัน เธอได้ไปจากฉัน นับวันแล้วได้เป็นปี พี่ยังจำได้ เธอไปโดยไม่ใยดี แล้วมาวันนี้ เธอมีธุระอะไร ตั้งแต่วันนี้ขอที่เธอนา ไม่ต้องทักมา เพราะว่าเธอไม่จริงใจ สวยเพียงแต่หน้า วาจากระทั่งนิสัย เธอไม่เอาไหน ขอไปให้ไกล จากฉัน ขอบคุณครับ